สวัสดีค่ะชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะชื่อเล่นชื่อน้องแหม่มค่ะป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะเมื่อประมาณ10บสเดือนที่แล้วว่ะค่ะคาเจอก้อนที่เต้านมตอนนั้นประมาณประมาณเซนหนึ่งค่ะก็เช้ามาก็เลยไปหาหมอเลยไปหาหมอแล้วหมอก็อคลาก็คือหมอก็ยังวินิฉัยว่าเป็นเป็นก้อนปกติค่ะแล้วก็ไปหาหมออยู่แบบน,นี้เรื่อยๆประมาณ สองอาทิตย์ค่ะสองอาทิตย์มีอาการปวดปวดมากค่ะก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือนเรียกได้ว่าต้องถือนมเลยถือนมเดินเลยคือปวดมากอะค่ะค่ะแล้วก็เลยไปหาหมออีกหมอกเลยนัดผ่าตัดตอนนั้นแล้วก็รอฟังผลอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์พอฟังผลออกมาหมอบอกว่าเป็นกึื่มมะเร็งค่ะเป็นกลืงมมะเร็งแล้วก็ให้เรามาหาหมอเรื่อยๆก็คือทุกเดือนทุกเดือนก็มีวันหนึ่ง รู้สึกว่ามันตึงๆที่แผลที่ว่าผ่ามาค่ะตึงมากแล้วก็เลยไปหาหมอหมอก็นัดสาวเลยอีกวันหนึ่ง <Okay. S 1> ค่ะซึ่งตอนนั้นจากตอนแรกหนึ่งก้อน <Okay. S 1> ใช่ไหมคะ,ะวันนั้นที่สาวอะค่ะคือมันกลายเป็นสิบกว่าก้อนคือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะคือทำอะไรไม่ถูกเลยแต่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ย <Okay. S 1> เราคงไม่เป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้ก็ค,คือคิดอยู่เสมอคิดแต่ในทางที่ดี แล้วหมอก็นัดผ่าตัดผ่าตัดออกมาก็คือคว้านให้ลึกกว่าเดิมคว้านให้ลึกกว่ารอบแรกที่ผ่ามาค่ะแล้วก็เพื่อจะนำะชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะไปตรวจดูว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดีอีกหนึ่งอาทิตย์หมอก็นัดฟังผลชิ้นเนื้อค่ะแล้วผลที่ออกมาก็คือว่าหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมมันเป็นเนื้อร้ายตอนนั้นนะคะซุดๆเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะคะ่ะสุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่าโอเคต้องต้องตัดนมทิ้งนะก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะคะ่ะตอนนั้นก็สุดแล้วอะคะ่ะสุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าตัดเต้านมทิ้งคือสุดสุดแล้วอะคะ่ะพอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันมันยิ่งสุดสุดสุดเลยอะคะ่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับ จะไปพบจิตแพทย์นะคะแล้วผ่าได้ประมาณ3-4วันนะคะได้มาเจอ,อพี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์พอลิตินให้ทานค่ะตอนนั้นทานไปได้หนึ่งอาทิตย์ไปหาหมอหมอบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งไวจังคือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะมันจะไม่แห้งไวแบบ เร็วมากขนาดนี้ค่ะซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้นมาขึ้นมาเยอะแล้วค่ะเมื่อก่อนเคยคิดว่าเงินสำคัญที่สุดในชีวิตค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะที่ทำให้แหม่มมีวันนี้ได้